ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องจำนวนนับตั้งแต่1ล้านแต่ไม่เกิน10ล้านนะคะ เรามาดูว่าจะอ่านและเขียนยังไงให้ถูกต้อง นักเรียนดูนะคะดูตรงหลักแสนนี้นะคะคุณครูใส่ลูกคิดสีม่วงไปจำนวน10ลูก ซึ่งก็คือ10แสน10แสนจะมีค่าเท่ากับ1ล้านนะคะหลักแสนตรงนี้เมื่อกี้ใส่ไป10ลูก10แสนจะมีค่าเท่ากับ1ล้านซึ่งแสดงว่าหลักถัดจากหลักแสนมาทางซ้ายมือเนี่ยก็คือหลักล้านนั่นเองเราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้นะคะ1ล้าน1ล้านจะมีเลข0ทั้งหมด6ตัว เขียนเป็นเลขไทยได้แบบนี้และอ่านว่า1ล้านนะคะ เราลองมาดูจำนวนถัดไป ใส่ลูกคิดตามหลักดังนี้ หลักล้านใส่ไป3ลูกก็คือ3ล้านหลักแสนใส่ไป5ลูกก็คือ5แสน หลักหมื่นไม่ใส่เลยก็คือ0หมื่นหลักพันใส่ไป9ลูกก็คือ 9,000 หลักร้อยใส่ไป6ลูกก็คือ600หลักสิบใส่ไป3ลูกก็คือ30และหลักหน่วยใส่ไป8ลูกก็คือ8หน่วย เรานำเลขโดดของแต่ละหลักมาเขียนเรียงกันก็จะได้เป็นจำนวนแบบนี้นะคะ พอเขียนเป็นเลขไทยก็ได้แบบนี้แต่เวลาเราอ่านถ้าหลักไหนที่เป็นเลข0เราจะไม่อ่านหลักนั้นเพราะฉะนั้นจำนวนนี้หลักหมื่นเป็นเลข0ใช่ไหมคะเราก็จะไม่ต้องอ่านออกเสียงหลักหมื่นเราจะอ่านว่า3,509,638นะคะ ต่อไปจำนวนนับตั้งแต่10ล้านขึ้นไป เด็กๆทบทวนกันก่อนนะคะ เราจะมาไล่กันตั้งแต่หลักที่น้อยที่สุดก่อนก็คือหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน แล้วก็ล้านใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าหลักล้าน ทั้งหมดนี้คือส่วนของหลักล้านทั้งหมด ถ้าหลักล้านมี 10 ลูกคิด 10 ลูก ซึ่งก็คือ 10 ล้าน เราก็จะแทนค่าด้วยหลัก 10 ล้านนะคะ แต่ถ้าลูกคิดหลัก 10 ล้านมีลูกคิด 10 ลูก ซึ่งก็คือ 10 10 ล้าน จะแทนค่าด้วย100 ล้านนะคะ ถ้าลูกคิดในหลักร้อยล้าน 10 ลูก หรือเราเรียกว่า 10 ร้อยล้าน เราก็จะเรียกแทนว่าหลักพันล้าน ถ้าลูกคิดในหลักพันล้านมี 10 ลูก คือ 10 พันล้าน 10 พันล้านก็คือหมื่นล้านนั่นเอง ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เรามาไล่กันใหม่นะ หลักจากน้อยไปมาก หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ล้านล้าน ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาอ่านเราจะอ่านรวบหลักล้านทั้งหมด แล้วก็มาต่อด้วยหลักแสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ใส่ลูกคิดสีฟ้าตรงหลักพันล้าน สีเขียวตรงหลักร้อยล้าน สีน้ำเงินตรงหลัก10ล้าน และสีชมพูตรงหลักล้านนะคะ หน่วยล้านนี่ก็คือหลักล้านนั่นเอง ตรงหลักพันล้านมีลูกคิดทั้งหมด8ลูก ก็คือ 8,000 ล้าน หลักร้อยมี4ลูกก็คือ400ล้าน หลัก10มี1ลูกก็คือ10ล้าน หลักหน่วยมี6ลูกก็คือ6ล้าน เมื่อกี้คุณนัทบอกแล้วว่าเราจะอ่านรวบตรงหลักล้านทั้งหมดไปเลย เราจึงอ่านว่า 8,416 ล้านนะคะ อ่านแบบนี้ 8,416 ล้าน ส่วนหลักแสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยที่เหลือไม่มีลูกคิดเราก็ใส่เป็นเลข0ก็จะได้จำนวนนี้ เรามาไล่หลักจากตัวเลขตรงนี้นะคะ เลข0ตัวสุดท้ายนี้คือหลักหน่วย แล้วก็มา10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน 10 ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน จำนวนนี้อยู่ในหลักพันล้านนะคะ อ่านว่า 8,416 ล้าน มาดูข้อสรุปกัน ดูข้อสรุปนะคะ เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักล้าน นี่นะคะ ตรงเลข 6 นี้คือหลักล้านใช่ไหมคะ เลขที่อยู่ถัดจากหลักล้านมาทางซ้ายเนี่ย เราเรียกว่าหลัก10ล้าน เลขที่อยู่ถัดจากหลัก10ล้านมาทางซ้ายก็คือเลขหลักร้อยล้าน แล้วก็มาพันล้าน หมื่นล้าน เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเวลาเราเขียนจำนวนเราจะต้องใส่ลูกน้ำด้วย เครื่องหมายลูกน้ำ วิธีการใส่ให้นับจากเลขข้างหลังมา เลขโดดตัวหลังสุด 3 ตัวใส่ 1 ครั้ง 1 2 3 ใส่ 1 2 3 ใส่ 1 2 3 ใส่ แค่นี้เอง ไม่ยากใช่ไหมคะ เรื่องหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก นักเรียนดูตารางนะคะ ตารางด้านบนที่เป็นสีม่วงเข้มนี้นะคะ จะบอกค่าหลัก นี่คือหลักนะคะ หลักก็คือหลักที่เราเรียกหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ต่อไปช่องต่อไปคือค่าประจำหลักก็คือค่าของหลักนั้นๆ ซึ่งจะเป็นจำนวนเต็มที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 เช่น หลักหมื่นก็จะเป็น 10,000 หลักพัน 1,000 หลักร้อย 100 หลักสิบก็คือ 10 หลักหน่วยก็คือหน่วยนะคะ ทีนี้มาดูจำนวนนี้ 3,540,259,167 เรามาเขียนจำแนกลงในตารางนะคะ เราเริ่มจากเลขที่น้อยที่สุดก่อนคือเลข 7 เลข 7 เนี่ยอยู่ในหลักหน่วย ค่าประจำหลักของหลักคือ 1 แต่ค่าของเลข 7 ก็คือ 7 ต่อไปเลข 6 อยู่ในหลัก 10 ค่าประจำหลักคือ 10 แต่ค่าของเลข 6 คือ 60 เลข 1 ค่าประจำอยู่ในหลักร้อย ค่าประจำหลักคือ 100 ค่าของเลข 1 ก็คือ 100 เลข 9 อยู่ในหลักพัน มีค่าประจำหลักคือ 1,000 แต่ค่าของเลข 9 คือ 9,000 ต่อไปเลข 5 อยู่ในหลักหมื่น ค่าประจำหลักคือ 10,000 แต่ค่าของเลข 5 ก็คือ 50,000 แบบนี้นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆมาดูหลักล้าน หลักล้านเป็นเลข 0 ค่าประจำหลักคือ 1 ล้าน ค่าประจำหลักของหลักล้านเนี่ยคือ 1 ล้าน แต่ค่าของเลข 0 ก็คือ 0 นะคะ คราวนี้เขาบอกว่าหลักแต่ละหลักเนี่ยมีค่าประจำหลักแตกต่างกัน เลขโดดในแต่ละหลักก็จะมีค่าตามค่าประจำหลัก ดังนั้นถ้าเลขโดดตัวเดียวกันเมื่ออยู่ในหลักต่างกันจึงมีค่าต่างกัน ยกเว้นเลข0นักเรียนดูอย่างเลข5ตัวนี้ เลข5ตัวนี้อยู่ในหลักหมื่น ค่าประจำหลักคือ 10,000 5ตัวนี้จึงมีค่า 50,000 แต่เลข5ตัวนี้อยู่ในหลักร้อยล้าน ค่าประจำหลักคือ100ล้าน ค่าของเลข5ตัวนี้คือ500ล้าน เพราะฉะนั้นเลข5ตัวนี้มีค่ามากกว่าเลข5ตัวนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ จำนวนนี้นะคะ เราเอามาจำแนกใส่ตาราง เอาเลขมาใส่ตามหลักปึ๊บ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  เสร็จแล้วหลักล้านเราจะอ่านรวบทั้งหมด เป็น 6,850 ล้านนี่นะคะ 6,850 ล้าน แล้วก็ต่อด้วย 598,127 เข้าใจนะคะ ต่อไปการเขียนตัวเลขแสดงในรูปกระจาย เมื่อนักเรียนรู้ค่าประจำหลัก แล้วก็ค่าของเลขโดดแต่ละหลักแล้วเนี่ย เราก็จะเขียนรูปกระจายได้ คำว่ารูปกระจายก็คือ การเขียนแสดงจำนวนในรูปการบวกของค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก อย่างเช่นจำนวนนี้ 850,598,127 ครูนัทก็เอามาจำแนก เลข7เนี่ยก็มีค่า7เพราะอยู่หลักหน่วย เลข2มีค่า20เพราะอยู่หลัก10 เลข1อยู่หลักร้อยก็มีค่า100 เลข8อยู่หลักพันก็มีค่า 8,000 เลข9อยู่หลักหมื่นก็มีค่า 90,000 เลข5อยู่หลักแสนมีค่า 500,000 เลข0อยู่หลักล้านก็จริงแต่เป็นเลข0ก็มีค่า0 เลข5อยู่หลัก10ล้านมีค่า50ล้าน 50ล้านเขียนแบบนี้นะคะ เลข8อยู่หลักร้อยล้านเลยมีค่า800ล้าน เสร็จแล้วการเขียนในรูปกระจายให้เราเอาจำนวนที่มากที่สุด บวกกันไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนที่น้อยที่สุดทั้งหมดก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่คือการเขียนในรูปกระจายก็คือเอา800ล้านบวก50ล้านบวก0ล้านบวก5แสนบวก90,000บวก8,000บวก100บวก20แล้วก็บวก7นะคะ อันนี้เนี่ยนักเรียนน่าจะเคยทำมาแล้วตอนป.3 เนาะไม่น่ายาก ทีนี้การเขียนจำนวนในรูปกระจายหลักใดที่มีจำนวนเป็น0อาจไม่แสดงก็ได้นะคะ นี่ อย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหมคะ ที่หลักล้านมีค่า0เนี่ย เราอาจจะไม่เขียนตรงนี้ก็ได้ อาจจะข้ามมาเป็นบวก500,000เลยก็ได้นะคะ วันนี้ เราก็พอแค่นี้ เดี๋ยวคุณนัทจะฝากแบบฝึกหัดไว้ให้เด็กๆทำนะคะ ทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาในแชทส่วนตัว ไม่ต้องส่งในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนผู้ปกครองท่านอื่นๆนะคะ ให้ส่งมาในแชทส่วนตัวของคุณนัทได้เลยนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดเลยค่ะ